สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปวาดรูปอีกคลิปหนึ่งเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดมาตอนที่ผมเนี่ยลงปากกาดำลงตัดเส้นเรียบร้อยแล้ว ครั้งแรกเนี่ยคือจะลงด้วยดินสอไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ลบไปลบไปหมดแล้วรอบนี้นะครับวาดมหาศึกคนชนเทพเหมือนเดิมครับ แต่เป็นวาดวาดเป็นเซโระฟุกุนะครับผม เป็นมันมีรูปหนึ่งเป็นรูปปกเล่มที่สิบสองนะครับโผล่มาคือแบบมันโคตรเท่เลยนะ รูปบุดดากับเซโระฟุกุยืนแบบจ้องหน้ากันเหมือนมหาศึกคนชนเทพเล่มอื่นๆ ซึ่งรอบนี้คือชอบเซโระฟุกุมากมันเท่อะพระพุทธเจ้าก็เท่เหมือนกัน แต่อยากวาดเซโรมากกว่านะครับ ก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนการลงสีนะครับ โอเคงั้นผมขอลงสีก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนเวลานี้เนี่ยคือเวลาที่กลางคืนแล้วนะครับ ผมพูดไม่ได้เลยต้องมาพากเอาครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเวลา ห้าทุ่มสามสิบหก ในวันที่ สิบ กันยายนครับ ซึ่งผมจะพักไว้แค่นี้ครับ แล้วมาดูอีกวันว่า จะได้แค่ไหนกันเชียว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบเอ็ด นะ น่าจะจำไม่ผิด ก็วันที่ สิบเอ็ด ตอน เจ็ดโมงเช้าก็ คืบหน้าไปตรงที่วาดระบายซิกแพคนะครับ ของเซโระฟุกุ นะครับ ก็เดี๋ยวส่วนต่างๆเนี่ยผมจะไปแบบเพิ่มเติมเอาตรงแบบตรงเส้นที่ยังแบบลงแบบเละเทะอยู่ เดี๋ยวค่อยไปทำให้มันดูดีขึ้น แต่ตอนนี้ขอระบายให้เสร็จก่อน นะครับ แต่ตอนนี้ก็คืบหน้าไป เอ่อจากเมื่อวานที่จำไม่ผิดว่าน่าจะถึงตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็ระบายพวกซิกแพคแล้วนะ ต่อไปก็น่าจะเป็นแบบตรงไหนดี ตรงตรงขาก่อนนะกัน เอาเป็นตรงขาก่อน เพราะว่าผมอยากจะระบายส่วนเนื้อตัวให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยลงแบบผมแล้วก็ชุด นะครับ มันตามลำดับไปนะ ผมทำแบบนี้ทุกคนลองเอาไปทำตามได้นะ แล้วแต่คนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอระบายต่อนะกัน แล้วก็มาดูการคืบหน้านะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ สี่ห้า วันได้แล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้วาดต่อ แต่ก็มีเพิ่มเติมบ้าง ซึ่งก็ ผมเนี่ยก็จะว่างๆช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยมา มันจะมันจะช้าหน่อย แต่รอบนี้นะครับเป็นวันเสาร์ของอีกเสาร์หนึ่งนะ รอบที่แล้ววาดระบายในวันเสาร์ อันนี้ก็เป็นอีกวันเสาร์อ่ะแปลว่าน่าจะผ่านมาเจ็ดวัน เจ็ดวันครับ ก็รอบนี้นะครับคือ จำไม่ได้ว่าล่าสุดเนี่ยถึงไหนละ แต่ตอนนี้ก็เพิ่มแบบตรงผมมาเยอะละ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่ แล้วก็ไอ้พวกไฟพวกนี้นะครับนะ ที่อยู่ตรงติดตรงผม นะครับ ก็เพิ่มมา แล้วก็เหลือแค่ผ้านะครับผมก็จะเพิ่มเติมเร็วๆนี้ ก็ถือว่าตอนนี้น่าจะผ่านมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นพวก กางเกงเสื้อผ้านะครับนะผ้าเนี่ยโอเค ก็ เราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ว่าจะเสร็จกันตรงไหนกันแน่นะ ผมคิดว่าผ้าตรงนี้เนี่ยน่าจะทำยากนะ เพราะรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะกัน เพราะว่ามันละเอียดยังไงนะ โอเคนะครับ ก็งั้นผมขอระบายต่อแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะเลย โอเค ไปกันเลย โอเคนะครับ ก็ <laughs> ไม่อยากจะบอกเลย ซึ่งก็ระบายไปแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จแบบสมบูรณ์ครับ ก็น่าจะเสริมเติมแต่งนิดหน่อยนะครับ ทำให้มันดูเป็นผ้ามากขึ้นครับ แต่ตอนนี้ก็คือขอบอกเลยว่ามันผ่านมานานมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าเดือนตุลาคมนะครับ ก็เนี่ยครับห้าเดือนตุลา ห้าเดือนตุลา ก็เพิ่งมาวาดต่อระบายต่อนะครับ ก็โคตรนานอ่ะ ตอนนั้นมันกี่วันเท่าไหร่วะ จำไม่ได้วะ สิบเอ็ดหรือเปล่า สิบเอ็ดกันยาหรือเปล่าวะ เริ่ม น่าจะเริ่มตอนที่ สิบเอ็ดกันยา แล้วก็ตอนนี้ ห้าตุลายังไม่เสร็จ แต่คิดว่าน่าจะเสร็จเร็วๆนี้แน่นอนครับ โอเค ก็เหลืออีกเยอะนิดหน่อย อีกแค่นี้หน่อย เหลือผ้าแล้วก็เสริมตรงนี้นิดหน่อยครับ เพราะมันจะมีผ้าอยู่ในแถวนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเติมแต่งตัดเส้นให้มันดูดีขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้ดูแบบเส้นผมค่อนข้างเละเลยนะครับ แล้วก็มีเลอะสีนะเต็มไปหมดเลย โอเค ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตให้ดูกัน เดี๋ยวถ้าแบบเสร็จตรงไหนแล้วก็จะมาอัปเดตกันอีกทีครับโอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วล่ะ เพราะว่าก็ประมาณนี้นะครับ คือดูโดยรวมแล้วผมคิดว่าดีแล้วนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เซโระฟุกุก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เทียบกับต้นต้นต้นฉบับแล้วเนี่ย คิดว่าต้นฉบับก็น่าจะดีกว่าครับ เพราะผมลงสีแบบนั้นไม่ค่อยเป็นครับ ชอบลงสีแบบน้ำตาลส้มๆแบบนี้คือมัน คือมัน ผมชอบสีผิวแบบนี้นะครับ เลยระบายสีให้เป็นสีผิวแบบนี้ ส่วนไหนที่ระบายยากที่สุดครับ ผมคิดว่าเป็นส่วนส่วนผิวและสีผิวผมแล้วก็แถวๆวงกลมเนี่ยคือมันจะมีตัวอักษรญี่ปุ่นเนาะเป็นมันเป็นคันจิหรือเปล่าผมน่าจะใช่นะครับ มันเป็นอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่แถวตามวงกลมพวกนี้นะครับ แล้วมันยากมากเลยนะครับ เลยทำเป็นแบบนี้เลยนะกันนะครับ จุดที่ทำยากสุดและระบายยากสุดคือแถวนี้ครับนะผมคิดว่าแถวนี้เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะต้นฉบับเนี่ยคือมันมีตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลยซึ่งแขนเนี่ยคือมันก็ผิดพลาดตั้งแต่เริ่มแล้วแขนจะยาวกว่านะครับ แขนข้างนี้มันยาวครับ ปกติตรงที่จริงมือมันต้องอยู่แถวๆนี้อะแต่ผมลากลงมานะครับนะ แต่มันก็โดยรวมมันก็ดูดีนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซโระฟุกุนะครับผมก็มีจุดไหนที่คิดว่าผมทำผิดพลาดไปก็ช่วยแนะนำกันมาได้นะครับ แล้วก็ บอกว่าส่วนไหนดีส่วนไหนไม่ดีก็ได้นะครับคือผมเนี่ยก็จะเอาไปปรับปรุงแล้วก็ เอามาทำใช้ใหม่อ่ะสำหรับความรู้ที่ทุกคนคอมเมนต์มาให้นะครับนะถ้ามีนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับถ้าชอบกันก็อย่าลืมไลค์แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ เย้เซโระฟุกุเท่เป็นบ้าเลย